รีวิวแอร์ที่ราคาสบายที่สุดของไดกิ้นกับรุ่น เอฟ ที เค บี Max Inverter สบายซีรีส์ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่างแอร์รีวิวโดยช่างสามัญประจำบ้านนะครับก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปีที่แล้วช่างแอร์ได้รีวิวแอร์ที่ขายดีที่สุดของไดกิ้นไปนะครับกลับมาครั้งนี้ช่างแอร์จะมารีวิวแอร์ที่ราคาดีที่สุดของไดกิ้น กับรุ่น เอฟ ที เค บี Max Inverter สบายซีรีส์ ซึ่งรุ่นนี้ช่างแอร์ว่าเหมาะกับคนที่กำลังมองหาแอร์คุณภาพที่ดีแต่ราคาทุกคนเอื้อมถึงนะครับหรือคนที่ต้องการเปิดแอร์ตลอดเวลาแต่ไม่อยากเครียดเรื่องค่าไฟ เพราะรุ่นนี้เขามีค่า เอส อี อาร์ สูงสุดถึง สิบแปดจุดสอง เลยนะครับจะช่วยประหยัดค่าไฟได้มากค่าไฟเฉลี่ย สองจุดห้า บาทต่อชั่วโมงเท่านั้นเองไม่ต้องกังวลเมื่อเลือกใช้แอร์ไดกิ้นรุ่นนี้เลยนะครับสบายใจได้ โดย เอฟ ที เค บี Max Inverter สบายซีรีส์รุ่นนี้ เขาเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ไดกิ้นเปิดตัวในปีนี้นั่นเอง โดยความตั้งใจของเขาอยากให้รุ่นนี้เป็นแอร์ที่ถูกที่สุดแต่ยังคงรักษามาตรฐานญี่ปุ่น ให้ได้ใช้งานยาวๆเหมาะกับทุกคนเพราะราคาที่เปิดตัวมาเป็นราคาที่จ่ายแล้วคุ้มค่าสบายกระเป๋าแน่นอนแอร์ไดกิ้นเขาผลิตจากโรงงานไดกิ้นที่อยู่ในประเทศไทยและมีรางวัลการันตีจากกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นก็คือรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นสามปีซ้อนตอกย้ำเรื่องมาตรฐานญี่ปุ่นที่ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าซื้อมาใช้แล้วสบายใจไม่มีเรื่องจุกจิกให้ปวดหัวและอย่างที่บอกนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้คือราคาที่เข้าถึงง่ายแต่ฟังก์ชันนั้นให้มาครบแม้ในขนาดเริ่มต้นอย่าง เก้าพัน บี ที ยู แต่ส่วนตัวช่างแอร์เองนะครับเป็นคนที่ไวต่อเสียงมากนะครับถ้าเสียงดังหน่อยเนี่ย จะนอนไม่หลับแต่รุ่นนี้ก็มี Quiet Operation ที่ตัวเครื่องภายในเสียงเงียบเบาไม่รบกวนการนอนนอนสบายแน่นอนครับและมีระบบ
Self Hygiene Booster
หรือระบบล้างตัวเองครับ สามารถล้างตัวเองได้และยังมีการออกแบบมาเพื่อป้องกันจิ้งจกโดยเฉพาะถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆดูฟังก์ชันไปแล้วมาดูในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรให้บ้าง สิ่งที่มองข้ามไม่ได้นะครับนั่นก็คือท่อน้ำยานะครับไดกิ้นแถมท่อน้ำยามาให้นะครับยาวสี่เมตรนะครับสำคัญเลยก็คือความหนาของท่อนะครับซึ่งน้ำยา อาร์ สามสิบสอง เนี่ยจะต้องใช้ความหนาท่อทองแดงพิเศษนะครับ ตรงนี้ให้มาถึง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรนะครับ มีถุงคู่มือแล้วก็รีโมทนะครับ แล้วก็จะมีเทปพันท่อพันฉนวนเก็บงานท่อมาให้ด้วยนะครับ นี่ ความใส่ใจเล็กๆน้อยๆซึ่งช่างแอร์ประทับใจกับไดกิ้นก็คือนี่ครับ ให้ถ่าน สาม เอ Panasonic ก้อนทองเลยนะครับ แล้วก็มีสกรูนะครับสำหรับการใช้ยึดแผ่นเพลทนะครับ ด้านหลังให้มาด้วยครบถ้วนนะครับ คู่มือการติดตั้งนะครับ แล้วก็ คู่มือการใช้งาน มาดูภายในกันเล็กน้อยนะครับ รุ่นนี้เขาจะไม่แถมตัวฟิลเตอร์มาให้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีฟิลเตอร์นะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็นรุ่นเริ่มต้นราคาถูกนะครับ ฟิลเตอร์เราสามารถซื้อแยกต่างหากได้นะครับ ราคาไม่กี่บาท จะเป็นฟิลเตอร์ พี เอ็ม สองจุดห้า และ Enzyme Blue นะครับ ตรงนี้มีตำแหน่งติดตั้งสำหรับอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็น Wi-Fi นะครับ อินเวอร์เตอร์ของ Daikin แบบติดผนังเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทุกรุ่นนะครับ แต่แค่จะ built-in มาให้หรือต้องติดตั้งเป็นอุปกรณ์เสริม ตรงนี้อุปกรณ์เสริม อ่า คร่าวๆ เท่าที่ช่างแอร์เคยเคยติดตั้งมาเนี่ย ใช้ อ่า ราคาอุปกรณ์เนี่ยประมาณสัก สองถึงสามพัน บาท ไม่รวมค่าติดตั้งนะครับ นี่ครับรุ่นนี้นะครับ บานสวิงนะครับ ซ้ายขวาปรับ manual นะครับ ส่วนขึ้นลงปรับ auto นะครับ ที่ใช้นะครับ ก็ค่อนข้างจะพลาสติกค่อนข้างจะหนานะครับ นี่ครับดูไม่ไม่บางนะครับ แล้วก็ส่วนนี้หลายคนสงสัยว่าตรงนี้ไว้ทำอะไร ตรงนี้เป็นไฟอันดับของไดกิ้นไว้สำหรับโหมดเชิดลมไต่เพดานนะครับ สำหรับลูกค้านะครับอาจจะไม่เห็นความสำคัญ แต่สำหรับช่างเนี่ยนี่ครับแผ่นเพลทครับแผ่นเพลทขนาดใหญ่นะครับทำให้ยึดได้อย่างแข็งแรงนะครับ ง่ายต่อการติดตั้งนะครับ ช่างแอร์หลายคนก็เลยมักชอบติดตั้งแอร์ไดกิ้นเพราะว่าติดตั้งง่ายถอดประกอบง่ายนะครับ นั่นแสดงว่าก็จะส่งผลดีกับคนใช้งานนะครับว่าถ้ามันดูแลรักษาง่ายติดตั้งง่ายความผิดพลาดในการติดตั้งก็จะน้อยลงนะครับ ความผิดพลาดระหว่างการถอดดูแลรักษาถอดล้างก็จะน้อยลงตามไปด้วย นี่คือจุดเด่นเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าตัว แอร์ไดกิ้นเนี่ยเขาไม่ได้ อัดไนโตรมาไว้ที่คอยล์เย็นนะครับ จริงๆช่างแอร์เคยไปชมโรงงานมาเนี่ยเขาอัดไนโตรเอาไว้นะครับ แต่ว่ามันเบาบางมาก อัดไว้เพื่อแค่ให้มากกว่าแรงดันบรรยากาศเล็กน้อยเท่านั้นดังนั้นบางทีเนี่ยช่างเปิดออกมาเนี่ยไม่ได้ยินเสียง ฟู่ของอ่าแก๊สไนโตรออกมานะครับ ไม่แปลกนะครับ มาดูส่วนสำคัญของคอยล์ร้อนนะครับ มีคำเตือนนะครับปิดเอาไว้ รุ่นใหม่มีฝาปิด stop valve มาให้แล้วนะครับ ช่วงแรกๆคอยล์ร้อนทรงนี้ของไดกิ้นเขาเนี่ยไม่มีฝาครอบ stop valve นะครับรุ่นนี้สำหรับใครที่มีพื้นที่ ระเบียงพื้นที่ติดตั้งคอยล์ร้อนเนี่ยจำกัดนะครับตัวนี้ขนาดเล็กมาก รีวิวกับช่างแอร์ทั้งทีมันต้องดูด้านในกันสักหน่อยนะครับ ยังไงแล้วเรามาดูด้านในกันสักหน่อยนะครับ อืม มาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ แผงรังผึ้งนะครับยังคงเป็นทองแดง ทนไว้ใจได้นะครับ นี่ครับรุ่นนี้รุ่นใหม่ไม่ใช้ expansion valve นะครับแต่จะใช้ตัว cap tube นะครับก็จะช่วยทำให้การดูแลรักษาง่ายขึ้นซ่อมง่ายขึ้นนะครับไอ้ปัญหาที่บอกว่าตัว expansion valve เสียบ่อยเนี่ยนี่แหละครับ จะไม่มีทางเจอในเครื่องรุ่นนี้นะครับ ไม่มี expansion valve นะครับใช้การทดรอบคอมเพรสเซอร์อย่างเดียวในการประมวลผลยังสามารถประหยัดพลังงานได้ตามมาตรฐานของไดกิ้นนะครับ ในถุงคู่มือนะครับก็จะมีคู่มือการติดตั้งนะครับบอกข้อมูลไว้อย่างชัดเจนเงื่อนไขการติดตั้งการเดินท่อน้ำยาเพิ่มตำแหน่งการยึดแผ่นเพลทนะครับ นี่นะครับการติดตั้งคอยล์ร้อนถูกต้อง ช่างแอร์ที่ดีช่างติดตั้งที่ดีควรศึกษาคู่มือก่อนติดตั้งทุกครั้งนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นคู่มือการใช้งานอย่างย่อนะครับเป็นคู่มือการใช้งานฉบับย่ออ่าหากอยากได้ฉบับจริงต้องติดต่อ ทางไดกิ้นเขานะครับตรงนี้เขาแต่ว่าให้แบบฉบับย่อมานะครับ ส่วนใครไม่อยากอ่านคู่มือนะครับช่างแอร์เคยทำรีวิวรีโมทแอร์ไดกิ้นไปแล้วนะครับสามารถตามไปดู ใต้คลิปนี้ได้นะครับช่างแอร์จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรีโมท ที่ยึดเนี่ยเป็นแบบเกี่ยวนะครับไม่ได้เป็นแบบซองดังนั้นเวลาติดตั้งเนี่ยจะเห็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้เห็นเป็นซองนะครับแบบนี้สวยงามกว่านะครับบางคนบอกว่ามันรู้สึกไม่แข็งแรงแต่ถ้าเกี่ยวดีๆไม่มีทางหล่นนะครับ เริ่มต้นนะครับก็โหมดเริ่มต้นจะเป็นโหมด dry นะครับให้เราทำการเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับเปลี่ยนเป็นโหมด cool นะครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิได้เป็นทศนิยมนะครับเป็นทีละ ศูนย์จุดห้า นะครับ นี่สำหรับคนที่ค่อนข้าง sensitive กับอุณหภูมิปรับทีละหนึ่งองศามันไม่โอเค นี่เลยครับตอบโจทย์ครั้งละ ศูนย์จุดห้า นะครับ ฟังก์ชันไฮไลท์ที่ให้มาในรุ่นนี้แม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือโหมด Mow Proof Mow Proof ก็คือโหมดเป่าแห้ง ถ้าเรากด Mow Proof ในขณะที่เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ ขึ้นคำว่า on นะครับ ก็คือเปิดเครื่องนะครับ ถ้าเรากดโมในขณะที่เครื่องในขณะที่ on อยู่เนี่ยมันจะติดค้างตลอดนี่ครับ หมายถึงว่าเมื่อเรากดปุ่มปิดเครื่องเนี่ยพัดลมคอยล์เย็นจะทำงานต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อเป่าแห้ง แต่หากในทางกลับกัน เวลาจะยกเลิกก็กดปุ่มโมค้างไว้นะครับ มันจะยกเลิก แต่ถ้าโหมดล้างตัวเองนะครับ ให้เราปิดเครื่องให้เครื่องอยู่ในสถานะปิดก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่มโมค้าง สัญลักษณ์ Mow Proof จะขึ้นมากระพริบมาแค่สองครั้งแล้วก็หายไปนะครับ โหมดนี้เนี่ยคือจะเป็นการล้างตัวเองนะครับ มันจะล้างตัวเองหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เป่าแห้งอีกหนึ่งชั่วโมง รวมเป็นสองชั่วโมงนะครับ จากนั้นโหมด Quiet นะครับ โหมดเสียงเงียบนะครับ โหมดเสียงเงียบนี่คือเสียงเงียบที่คอยล์ร้อนนะครับ คอยล์ร้อนจะทำงานเสียงเงียบลง แล้วก็โหมด Silent นะครับ โหมดเสียงเงียบที่คอยล์เย็นนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยน speed เป็นรูปต้นสนแล้วก็พระจันทร์เสี้ยวนะครับ นี่คือโหมดเสียงเงียบที่คอยล์เย็นนะครับ คิดจะซื้อแอร์ใหม่ในปีนี้คิดถึง Daikin เอฟ ที เค บี Max Inverter SABAI Series การรีวิวครั้งนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับไดกิ้นในรุ่นนี้ แม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นและเป็นรุ่นที่ถือได้ว่าถูกที่สุดแล้วสำหรับแอร์ไดกิ้นนะครับสำหรับรุ่น เอฟ ที เค บี Max Inverter SABAI Series ใครสนใจคิดจะซื้อแอร์ในช่วงนี้รุ่นนี้เลยนะครับ สเปคจัดเต็มราคาถูกใจช่างแอร์แนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างแอร์คิดว่าจะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ